สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆค่ะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์ 2จำนวน 4 เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่เส้นละ 27 เซนติเมตรนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทั้ง2ด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเรียงทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปที่ความยาวนะคะ8 เซนติเมตรครึ่งค่ะ วัดได้8 เซนติเมตรแล้วพับ8 เซนติเมตรครึ่งแล้วพับลงไปเลยนะคะ วางลงไปค่ะ จับขึ้นมา1เส้นค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาคือเส้นที่2ค่ะ คล้องเส้นที่1ค่ะ เส้นต่อมาเนี่ยคือเส้นที่3เอามาคล้องเส้นที่2ค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายเส้นที่4จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่1มาค่ะ ดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆกางออกรวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้เราใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนนะคะ สอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ จากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ จากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ บีบกดทุกมุมเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พลิกกลับด้านขึ้นมา เริ่มจากเส้นนี้ค่ะ เส้นสีโอรส พับปลายกลับลงมา บิดไปทางขวา สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ เส้นที่สอง เส้นสีขาวนะคะ พับปลายกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ พับปลายกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีโอรส ปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาคือเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา เริ่มจากเส้นสีขาว เอาเส้นสีโอรสนี้หลบมาค่ะ เส้นสีขาวที่เราทำให้พับเส้นริบบิ้นชี้มาทางขวาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ ให้เส้นสีขาวที่อยู่ทางซ้ายมือของเรานะคะ ชี้ขึ้นไปด้านบน เอาทั้งหมดหลบมาเลยค่ะ เส้นสีขาวแรกที่เราทำให้พับเส้นริบบิ้นชี้มาทางขวานะคะ หลังจากนั้นให้พับปลายริบบิ้นกลับลงมาแบบนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ ให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีโอรสค่ะ นี่ค่ะ กลีบดอกแรกเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเป็นกลีบดอกที่สอง เมื่อกี้เราทำสีขาวไปแล้ว ต่อไปเป็นสีโอรสค่ะ เส้นที่อยู่ด้านบนสุดนะคะ เอาสองเส้นนี้หลบมาค่ะ จับเส้นริบบิ้นชี้มาทางขวาค่ะ พับปลายเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวนะคะ ปลายริบบิ้นเราชี้ออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ ต่อไปเป็นกลีบดอกที่3หรือเส้นที่3นะคะ เมื่อกี้ทำสีโอรสไปแล้ว ต่อไปเป็นสีขาว เส้นที่อยู่ด้านบนสุดค่ะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นที่ให้ชี้มาทางขวาค่ะ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีโอรสค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายเส้นที่4เส้นริบบิ้นที่เราทำให้พับมาทางขวา พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่อยๆดึงทีละเส้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆดึงทีละเส้นเลยนะคะ ค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วให้เราพลิกกลับด้านเลยค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมให้กระชับเลยค่ะ หลังจากนั้นตัดทั้ง4มุมเลยนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งทั้ง4มุมค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ